สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับ อยู่ถนนหมายเลขสิบสองนะครับจาก อำเภอกุฉินารายณ์นะครับนี่ครับ ไปจังหวัดมุกดาหาร นะครับเป็นถนนหมายเลขสิบสองเก่าครับ นี่ครับ จากอำเภอกุฉินารายณ์ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับเมื่อนี้ผมมายืนอยู่ที่ ร้านกาแฟนะครับอยู่หน้าตลาดนัด วัวควายบ้านกุดหว้านะครับเป็นร้านกาแฟ ที่จัดได้ดีมากครับเมื่อนี้ นะครับสิเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวผมนครตะลอนทัวร์ที่พา เขาชิมกาแฟเบิ่งครับเมื่อนี้ นะครับ นี่ครับเป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับตามผมมานะครับนครตะลอนทัวร์ครับ นี่ครับร้านกาแฟ เพื่อนแอนแพง นี่ครับเพื่อนเพื่อนแอนแพง นะครับเป็นร้านกาแฟเล็กๆครับ อยู่หน้าตลาด วัวควายนะครับบ้านกุดหว้า นี่ครับการจัดร้านจัดหยังนะครับสิเป็นลักษณะแปลกๆนะครับ เป็นการจัดแบบใส่วัฒนธรรมประเพณีนะครับนี่เป็น บั้งไฟนะครับ งานที่ดังของ บ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์ก็คือ งานบั้งไฟตะไลล้านนะครับเพิ่นก็เอามาไว้หน้าร้านครับอันนี้เป็นบั้งไฟเก่าครับนี่ เป็นตะไลเก่าครับเป็นตะไลเก่านี่ครับ มีแงบใส่กบนะครับแงบใส่กบ นะครับ นี่ครับแงบใส่กบ นะครับ แงบใส่กบนี่ครับเพิ่นก็เขียน อ่า เป็นภาษาผู้ไทยครับ นี่ครับภาษาผู้ไทยมาเตซีเลอร์ กินดีตอนฮับ บ้านคำว่า เมืองบ้องไฟตะไล มาดีเจอเมื่อคืนฮอดนี่ครับ เป็นภาษาผู้ไทย นะครับอันนี้เป็น อ ของใส่นะครับของพี่น้องชาวผู้ไทยทั้งหมดครับที่เพิ่นนำมาห้อยไว้ นะครับ นี่ครับ บรรยากาศการจัดร้านข้างนอกผมถ่ายเบิ่งก่อน ครับกาแฟสด เพื่อนแพงกาแฟสด เป็นตะแพงกระดอ เป็นตะแพงกระดอเป็นภาษาผู้ไทยครับ สาวผู้ไทยสับเพิง หมายถึงสาวผู้ไทยงามอีหลีครับสาวผู้ไทยงามแท้ๆ สาวผู้ไทยซับเพิง นะครับซับนี่แปลว่าสวยแปลว่างามครับเพิงก็แปลว่าอีหลี งามอีหลีนะครับซับเพิง มากินกาแฟเบิง มากินกาแฟเบิง ไปมาคืนฮอดเดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวภาษาผู้ไทยครับ เดี๋ยวนี่หมายถึงถ้าว่าผิดนะครับหมายถึง คือกัน คืนฮอดเดี๋ยวก็คือคืนฮอดกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศมองนั่งกินก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมลองลองเพิ่นเขียนไว้หลายครับลองแวะมาชม และชิมกาแฟฮองภูไทยร้านนี้ เด้อ นะครับ อาอาจดีเจอเมื่อคืนฮอด อาจอาจดีเจอเมื่อคืนฮอด โอ้อยากลบจักหน่อยครับผมอ่านบ่ออกนะครับเป็นภาษาภูไทยทั้งหมดครับ นี่ครับ สไตล์การจัดร้านเป็นแบบภูไทยครับภูไทยกุดหว่า นี่ครับเป็นทุ่ง เป็นตุงนะครับของชาวภูไทยที่เฮ็ดขึ้นมานะครับมีประดับด้วยต้นไม้ นะครับ นี่ครับ เป็นของใส่ ผู้ไทย ทั้งหมดครับนี่ นี่ครับ คืนฮอด มองละ ภาษาผู้ไทยนะครับ นี่ครับ ข้องข้องผู้ไทยนะครับข้องผู้ไทยหาป่า นี่ครับ ฟืน แยบ นี่ครับเป็นอุปกรณ์การหาปลาบังลั่นก็มีครับนี่บังลั่น นี่ครับบังลั่น อันนี้เป็นตุ้มครับตุ้ม อันนี้เป็นกระสังครับกระสังใส่ป่า เอามาปูดอกไม้อันนี้เป็นตุ้มนะครับปองป่าเขา เป็นตุ้ม นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเขาส้มลานเบิ้งครับบานนี่ ส้มภายนอก อันนี้บังไฟ นี่ครับเป็นบั้งไฟนะครับเป็นเอาเป็นตะไลครับตะไลนี่ นะครับชื่อเสียงดังของบ้านกุดหว้าก็คือ งานบั้งไฟตะไลล้านนะครับอันนี้เป็นตะไลนะครับที่จุดแล้ว นะครับมีอยู่สองหู อันนี้ก็เป็นเหล็กที่ตั้งแล้วก็หมุนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล้าเหล้าเหล็กครับนี่แล้วก็เป็นโค้ง นะครับโค้งตะไล นะครับมีอยู่ร้าน ของ เพื่อนแพง นะครับ เดี๋ยว หัวบาดาลเก่าก็มีครับนี่ โอ้เพิ่นอนุรักษ์อีหลีครับนี่หัวบาดาลเก่า ที่เสียแล้วเพิ่นเอามาไว้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นตลาดงัวครับตลาดงัวครับ กำลังสิไหว นะครับอันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ การจัดร้านนะครับ นะครับนี่ การจัดร้านสีนำอุปกรณ์เก่าๆนะครับของพี่น้องชาวผู้ไทยนะครับ เมื่อประดับร้านอย่างสวยงามเลย นะครับ อันนี้เป็น โหดหวดหนึ่งเข่า นี่ครับ นี่ครับพินก็มีครับพิน โอ้กอล่อหาเบิ่งยากนะครับกอล่อตีกอล่อ สัญญาณนะครับ สมัยโบราณ เอิ้นกอล่อนะครับ หวดหนึ่งเข่า นี่ครับ เพื่อนแพงคอฟฟี่เพื่อนแพงกาแฟ เฮิรนผู้ไทยครับ อันนี้เป็นท่านิ่นสมัยเก่าๆก็มีครับอยู่นี่ของ นะครับผมมาแล้วครับ
ครับผม
นี่ครับเจ้าของร้านสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เว้าผู้ไทยเนาะ
เออเออ
<laughs> ครับผม
ครับ เมื่อนี้อ่าผมมาเยี่ยมนะครับ
ผมครับผม
เออร้านกาแฟ
ก็ดีเจอครับมาฮอดมาถึงครับดีเจอ
อืม <laughs>
ครับ
ในการจัดร้านนี่เป็นลักษณะของชาวผู้ไทยเฮา โดยนำอุปกรณ์เก่าๆนี่เนาะมาประดับ ร้านตั้งแต่หน้าร้านนะผมย่างเข้ามาแล้วผมได้อ่านเป็นภาษาผู้ไทย
ครับ ครับ
นะครับ
เจ้าของร้านก็มักมักลักษณะแบบนี้นะครับมักมักแบบ
โอ้มักลักษณะแบบนี้
ที่สิบสองของสิบสี่มักแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
อืม
เฉพาะบ้านพร้อมแล้วก็เฮาได้การ
อืม
ที่เอาผสมผสานนะครับ
อืม
ที่เอาผสมผสานเอาของ วัฒนธรรมผู้ไทยของกุดวามาเสิร์นำเฮาได้เฮาได้เห็นของเก่าของโบราณ
เออเออ ครับ
มูลมั่งมรดกมอีสาน มูลมั่งมรดกอีสานแต่เก่าครับ
อืม
ของโบราณสมัยแต่เก่าเฮาได้เห็นเฮาได้เบิ่งพี่น้องมา มาแวะกับเฮาได้เห็นมาเยี่ยมมายามซะนี่ก็ เฮาเห็นของโบราณเป็นแนวนี้
อืม
เด็กน้อยเกิดใหม่ขึ้นมาซะนี่ก็เห็นเขาก็โอ้เพลอเพลอก็พอได้เว้าเขาฟังนะครับของ
หาเบิ่ง
อนุรักษ์เป็นครับ
เบิ่งยากเด้เนาะ
ครับหาเบิ่งยากอยู่ครับ
เออหาเบิ่งยาก
บางสิ่งบางอย่างก็
เออก็
หาเบิ่งยากอยู่แต่ก็ท่านได้ครบครบ
ก็
เบิดซุอย่างก็เดาะๆก็
อืม ครับครับ
ค่อยๆ ผสมผสาน
เปิดเหิงแล้วบ่ครับ เปิด
เปิดวันที่สิบหกมิถุนา
เอ่อ หกสามนี่
หก หกสองครับปีกายนี้
หกสองหกสองโอ้ก็ปีกว่าแล้ว
ครับปีปีกับปีกว่าแล้วครับ
มีแนวคิดจั่งใดครับจั่งมามาเปิดตั้งร้านกาแฟจั่งซี้
คือ ตามความเป็นจริงกับผมก็
อืม
คนมักกาแฟมักกาแฟอยู่แล้วครับมักกินนะครับ
เออมักกาแฟมักซิมมักกิน
ไปซิเลอไปหันไปเที่ยวซิเลอผมผมละเป็นคนมักกินมัก
อ่า ครับ
มักไปซิมมักไปกินซะนี่นะว่าง่ายนะครับ
เออ เออเออ
แล้วก็มักนะเป็นคนมักมักกินมักเลยแล้วก็เลยได้ความคิด ก็เลยคิดคิดคิดว่าอย่า อย่าเอ็ดร้านกาแฟน้อยๆเห็นมาครับความคิดคือ
ครับ
สองสาม ปีย้อนหลังนะครับ
ได้ข่าวว่าอ่าเป็นศิลปินเนี่ยเนาะ
แม่นครับเป็นเป็นนักดนตรีพร้อมครับ
เออเป็นศิลปิน เป็นนักดนตรี
ครับผมดิ้นดนตรี
เออเล่นเล่นหยังครับเล่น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 นี่โอ้เป็นมือเบส
เป็นมือมือเบสกีตาร์เบสครับวงวงคำว่ามิวสิกครับ
อ๋อ
ระบงระบงย้อนยุคคำว่ามิวสิกครับ
เออ
ดินเบส
เป็น มือเบส
แม่นครับมือเบส
อยู่วงคำว่ามิวสิก
ครับนี่ครับมือเบส
โอ้นี่ครับเบส
เบส เบสก็เอามาซ้อมมาแกะตลอดยามว่างครับผมเบสประจำกายครับ
โอ้นี่ครับ อันนี้เป็นเบส
ครับอันนี้ละเบส
ไปเล่นไสก็ใส่ตัวนี้แหละดิ
แม่นครับผมใช้ตัวนี้ละตัวนี้ละเป็นตัวทำเงินให้ผมคือ
โอ้ย ครับครับศิลปินนี่เลยครับเป็น
หารายได้ให้ผมครับ
ผู้มีศิลปิน
แม่นครับ
นะครับการจัดร้านก็เบิ่งกันเลยครับเป็นศิลปินศิลปะ
ครับผม
นะครับ หาเบิ่งยากเด้เนาะ
ครับผม
คันอยากเบิ่งแนวเก่าๆอยากเบิ่งแนวเก่าๆหรือ
ครับ
วัฒนธรรมเก่าๆมาร้านกาแฟเล็กๆร้านนี้ก็บ่ผิดหวังเลยนะครับ
ครับผมร้านเพื่อนแพงกาแฟสดครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
โอ้ ยินดีต้อนรับ มาเขา
แวะแวะมาเลยครับแวะมาซิมมาเบิ้งมาชมบรรยากาศ
อืมเขามาชม
มาเบิ้งครับ
บรรยากาศ ได้เลยเนาะ อันนี้เป็นพิณบ่
ครับพินพินครับเป็นพิน
โอ้อันนี้เป็นพิณอันนั้นเป็นแค้น
พิน ครับผม
อันนี้เป็นแค้น
เป็นแค้นตะเกียงเกิ้ง
แต่ตะเกียงสมัยโบราณได้นี่หายากได้เนาะบักใส่ใส่นี่แม่นบ่
ครับ แม่นครับ
น้ำมันโซล่า
สมัยแต่เก่าได้อันเว้าเด้ถ้าเดี๋ยวไปการนี่ย่างไปเนี่ยห้วยควันเต็มหน้าเต็มหูดังว้าวมีอันธรรมดาได้
เออ ซ้ำ ซ้ำอัน
แม่นครับ
ดังดำเลยดิ
แม่นครับตะเกียงเกิ้ง
อันนี้อันนี้แม่นหยังครับนี่
อันเลยครับอันนี้บ่
เออเออก็
อันดักป่าครับอันนี้อันดักป่าครับ
ตุ่มบ่
เขาฮ้องว่าเพลือเนาะทางหนองกรุงศรีทางพุนละทางอันลำปาวครับ
แม่ อืม ปากกะโลง
มากระลงเก้ากระลงกระปุ้ง
งัว อืมกระโปรง
กระปุ้งไหมสมัยแต่เก่า
เออดังดีเลยเด้
ดังดีครับ
อันนี้ก็
โง่ขึ้นผู้ขึ้นผา
บักกะโลงแต่เป็นเหล็ก
น้ำเสียงก็ฟังอันนี้เราฟังเสียงงูเสียงควาย
อืม
โง่โง่สิ
งัวอยู่ไสได้ยินหมดดิ
แม่นครับควายสิเลยโง่สิเลยได้ยินเบิดนี่ครับขึ้นผู้ขึ้นผาน้ำเสียงอันนี้แล้วครับ
โอ้ดัง ดังดีเลยดิดังดี
อันนี้กับพวงมาลัยพวงมาลัยครับ
นี่ครับ
ประจำ ประจำบ้านกุดว่าครับอันนี้ก็คือพวงมาลัย
อืมพวงมาลัยเขาเอิ้น
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะบ้านเลยพวงมาลัยไม้ไผ่นะครับ
โอ้พอแล้วแบบไผที่จัดงานอยู่เนาะ
แม่นครับ จัดงานบุญเข้าประดับดินบุญเข้าซากนะครับอันนี้เราเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบ้านครับแม่นครับ
อืมนี่ครับเป็นเอกลักษณ์ของ บ้านกุดว่านะครับตำบลกุดว่าอำเภอ
บุญพวงมาลัยครับอันนี้เราอันนี้เราคือ
กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
พวงมาลัยพวงมาลัยไม้ไผ่
นี่นี่นี่อันนี้แม่นหยังนี่ นี่นี่
อันนี้บ่ครับ
เอ่อแนวใสไหม
โอ้กบ
อบใสไหม
กบไหมตะเก้าใส่มือใส่มือ
โอ้ เออหายากเด้
ครับผมใส่มือเอ็ดยูเอ็ด
โอ้นี่ครับมาเบิ่งอยู่ร้านกาแฟ
เนี่ยครับ เป็นการออกกำลังกายในตัวพร้อมสมัยแต่เก่าผู้เฒ่าเขาจังแข็งแรงเพิ่นเลยก็อันนี้เราก็ใช้
เออเพื่อนแพง เพื่อนแพง
แรงแห้ง
ทีวีนี่แต่สมัยใดแล้วนี่
แห้งครับ โอ้อันนี้หมุนมั่งมรดก ตกทอดของปู่ตายายเฒ่าผมครับอันนี้
ยี่ห้อสั้น
ครับ ครับผม
สั้นสตาร์โอ้แต่เดี๋ยว
อันนี้ก็แต่ผมท่านเกิดครับอันนี้นะ
อืมท่านได้เกิด
รุ่นนี้นะครับโทรทัศน์รุ่นนี้นะครับ
ขาวดำ
แมนครับขาวดำ
เดี๋ยวนี้ยังใส่ได้บ่
ใส่ได้ครับเดี๋ยวนี้ก็ใส่ได้อยู่ได้แต่ว่าขั้นตอนนี้ก็ใส่ได้เลยไม่ได้เสียครับตัวนี้นะครับ
ใส่ได้คือกัน อืม ตัวนี้เลยนี่แนวตามหูเขาเอิ้นหยัง
โอ้กระสวยครับผู้ไทยฮ้องกระสวยอันนี้กระสวยกระสวย
กระสวยกระสวยผู้ไทยกระสวย กระสวย
อันนี้ เพื่ออันนี้
เอานี่
<laughs> เตารีดเตารีดท่านครับอันนี้ครับเตารีดท่านอันนี้
ทา เออโอ้ยนี่ครับนี่หายากเลยหาเบิ่งยาก
ครับผม เตารีดท่าน
สมัย เป็นนักเรียนมอเรียนแล้ว
แม่นครับ รีดไม่เป็นนี่ไม่ได้นี่นะ
ไม่ ไม่
แม่นครับรีดไม่เป็นนี่ไม่ตัวนี้นะมันได้เทคนิคของมันอยู่กับการรีด
เอาอัน เอาวิธีแล้วก็เอาใบกล้วยมาเฮ็ด
ครับผม แม่นครับ
แต่ว่าบัดนี้หมู่อยู่หอ เอาปลาหมึกมาจี้ ฮักแพงเดียว มาดีเจอ
ฮักแพงเดียวมาดีเจอเมื่อขึ้นฮอด
เมื่อเกินฮอดเป็นภาษาผู้ไทยนะครับ
ซื้อร้านก็
อืม
ซื้อร้านก็เอาซื้อลูกสาวมาตั้งก็ได้ที่ไปที่มาครับที่มาตั้งซื้อร้านนี้ก็คือเป็นความครับเพื่อนก็คือเพื่อนเนาะ
โอ้ เพื่อนแพง อืม
เพื่อนมามาตุ้มมาโฮมนะมาตุ้มมาโฮมเดี๋ยวแพงกับมักหนังคุยเดียวก็ฮักแพงเดี๋ยว
อืม ครับ โอ้
ก็สมกับซื้ออยู่ได้ลังเธอนะครับหมู่มาแต่ไกลสนีนะมาโอ้ว่ะมาเจอเดี๋ยวฟื้นครับมีมีเห็นเดี๋ยวจักเถอะเห็นแต่อยู่เฟซลังเธอกับมาทางเฟซมาทางนี้
อ่า อ่า อืมเบิ่ง
แนะนำแนวมาสินะหมู่ก็โอ้อยู่หันอยู่นี่เด้ออยู่หันเด้อก็มาตามเฟซเห็นมาเห็นร้านก็โอ้ว่ะอ่ะ
อ่า
ดีเจอหมู่ก็ดีเจอ
คักเนาะนี่ครับร้านเล็กๆแต่ว่าคุณภาพคับแก้วครับนี่
ครับ ครับผม
ในด้านวัฒนธรรมศิลปะนี่นี่นี่ครับมีเมื่อกับเทปม้วนเทป
ครับผม ครับผม
วิดีโอเดี๋ยวนี้ครับ
ครับ
บ่มีหม่องเปิดแล้วเด้นี่
ม้วนเทปอันนี้ก็แต่ผมยังน้อยอันนี้ก็
อืม โอ้นี่เครื่องเล่นซีดีเครื่องเล่นเทปก็ยังมีครับ
ครับ เครื่องดินวิดีโอสมัยแต่เก่าม้วนมันก็ยังครับนี่
ม้วนม้วนวิดีโอ
ม้วนม้วนสายวิดีโอ
ซุมื้อนี้บ่มีแล้ว
สมือนี้
เป็น
<laughs> ตามสมัยนะครับแนวว่าละยุคไอทีเนาะ
ปืนฉีดน้ำก็มี
ครับปืนสีน้ำสมัยแต่เก่ากล้องนมกล้องนมสโน
อันนี้กล้องหยังนี่
สโนกล้องกล้องนมกล้องนมครับกล้องนมครับสโน
โอ้กล้องนมสมัย
กล้องนม
โอ้
ก็แต่ปีสามห้าอันนี้นะ
ใช่ครับ ครับครับ
ปีสามห้า
โอ้แนวความคิดเข้าท่ามากเลยครับดีเลยครับนี่
รูปอันนี้ก็ได้ประวัติครับรูป
อืมเป็นรูปเก่าๆ
ได้ประวัติ รูปก็แต่สมัย ผมท่านได้เกิด
อืม
น่าจะประมาณสี่สิบปีห้าสิบปีย้อนหลังคือ้รูปนี้ก็คือได้ที่ไปที่มา
โอ เกี่ยวกับบ้านกุดว่าเฮาเนี่ยเนาะ
อยู่ครับแมนครับอันนี้คือ
อืม
รูป เพราะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจ้าปู่ครับอันนี้เจ้าปู่บรรกุดวา
อืมอืม อืม
การจัดบุญพ่วงไอ้บุญบุญบั้งไฟเนาะอันนี้
อืม
คืออะไรเป็นบั้งไฟบั้งแรกของที่เอสเอสเธอแรกครับอันนี้
อืมอืม อืม โอ
คือรถ้ รถอันนี้รถตาคองผู้พาเอสบั้งไฟคิดค้นบั้งไฟตะไลล้าน
อืม
บั้งไฟตะไลกุดว่าก็คือตาคอง
ครับโอ้ได้ความรู้หลายเลย
ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยตะเก้าเพิ่นพาเอสอันนี้ครับ
อันนี้แฮ่
อันนี้คือ อันหัวแจก
อืม
หลังแรกวัดกุอันวัดกุตองครับนั่นนะหัวแจกก็แต่ถ้าได้ม้างเดี๋ยวนี้ก็เป็นหลังใหญ่ๆที่วัดกุตอง
วัดกกต้อง
ครับผมหัวหัวแจกไหมสมัยตะเก้า
วัดวัดในกุดหว่าเฮาเนาะวัดใหญ่ๆ
ครับ ครับอันเดี๋ยวนี้มันเป็นขึ้นมาเพิ่นสร้างใหม่แล้วอันนี้คือตะเก้าครับนี่
อืม
อันนี้ก็รูปสมัยตะเก้า
สาวผู้ไทย
ครับครับสาวผู้ไทยอันนั้นรูปทหารม้าสมัยตะเก้าครับนะ
ทหารมา
โอ้นั้นจักละจักปีย้อนหลังครับอันนี้ได้ประวัติครับอันนั้นก็เทื่อไอ้กุดวาแล้วครับนะรูปทหารม้านะครับ
โอ้ไป ไปหามาแต่ไส
<laughs> ครับ
โอ
เจอมากค้รับ
อันนี้ตีเข่าได้ฟาดเข่าสมัยโบราณเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม
ทุกมื้อนี้มีเห็นแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็คือขนเข่าขึ้นเล่าเด้
ครับผม
อืม ทุกมื้อนี้
เคยได้เบิ่งเคยได้เห็น
ทุกมื้อนี้แบกสอบแล้ว
ภาพเก่าๆหาเบิ่งยาก ครับผม
โอ้อันนี้อันนี้ เร็วนี่
อัน ปอครับ
โอ้แซ่ปอ
แสปอ
แซ่ปอโอ้มัด
มัดปอครับมัดปอ
มัดปอ
ครับ
มัดปอ ที่ผมมีแต่สมัย โอ้ยสามสิบสี่สิบปีเนาะ
ครับผมพ่อก็ได้ขึ้นฮอดจะได้คันมาร้านนี้กับพ่อได้เห็นของเก่าโอ้ขึ้นฮอดอ่อนซ่อนเด้สนี่หน้าครับ
ข้างในมีได้เผือเนาะ
ครับไม่ได้เผลอกันเนาะครับทางในครับไม่ได้ไม่ได้ของเผลอเนาะ
โอ้นี่นี่ไถก็มีครับไถลืมเห็นนี่ไถกับแอก
ครับ ครับ
ไถกับแอก
ไก่กับแอะ
ไถกับแอะ
ผม
สมัยโบราณซุมื้อนี่ก็มีใส่แล้ว
ครับ ครับผม
ใส่รถไถหมดนี่ แผ่นเสียงนี่ไหม
แผ่นเพ่งสมัยแต่เก่า
โอ้ยนี่ครับนี่
<laughs>
นะครับม้วนเถอะเด้นี่
โอ้สุดยอดแล้วครับอันนี้นะม้วนตะเก้าโอ้ย
อ่าม้วนได้แผ่นนี่แผ่น นี่นี่ นี่ครับแผ่นเสียงสมัยเก่านี่ครับ โอ้ยเสียงดีเลยเพลงสุรพลสมัยเคยฟังเนาะ นะครับ อันนี้คือเมนู
ครับเมนูเมนูกาแฟครับ
เมนูกาแฟ
ก็ไม่ได้เพลอลายมากไม่ เกินไปครับของผมนะแบบ
เดี๋ยวถามตัวนี้ก่อนอันนี้เป็นโบสถ์ของของวัดไหนกกต้องบ่
วัดกุกตองครับ
โอ้โบสถ์เก่า
วัดกุกตองกุดวาครับ
อันนั้น
บวชที่อันเพิ่นอันเอสเดี๋ยวนี้เราที่บูรณะมาเพิ่น
โอ้ที่บูรณะตัวนี้เนาะตัวตัวนี้ได้นี่ตัวนี้
แฟนครับ ครับ อันนี้คือกุฏิหลังแรกครับ
โอ้กุฏิหลังแรก
กุฏิหลังแรกของบ้านกุดวาเลยคือตัวนั้นก็คือ
อืม
รูปนี้ก็ได้ที่ไปที่มาคือกำนันกำนันเพื่อนกำนันผู้แรกนะครับ
อืม
กำนันบ้านกุดวา
อืม
กำนันคนแรกเลยของบ้านกุดว่าครับกำนันเพื่อนกุฏิกับกุฏิหลังแรกที่เป็นฮอ
อืม
เอส เอ็ม แอล สมมือนี้เราที่เฮาไปจัดงานจัดเปลือ
โอ้
อยู่วัดกุกตองนะครับ
นะครับ
คืออยู่มองหันละ
อืม
ทางหลังมันละเป็นทางไปบ้านหนองห้างนะครับเป็นป้ามะป้าแค้วสนี่นะ
อืมอืม ครับครับโอ้ภาพเก่าหาเบิ่งยากเลยครับ
สมัยตะเก้านะครับครับผม
ครับนี่คือร้านกาแฟเพื่อนแพงกาแฟสดนะครับ นี่คือเมนูครับ นะครับก็มีเมิดนะครับแบบร้านกาแฟทั่วไปราคาบ่แพงครับ
ราคาสบายกระเป๋าครับผมไม่หายแพงครับเยอะพี่น้องได้กิน
ครับ เริ่ม เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะครับ
เยอะพี่น้องเยอะหมู่คู่ได้กินครับ
นี่ครับ
คือผม
เพื่อนแพงกาแฟ
ราคา จับต้องได้ครับสบายกระเป๋าผมไม่หายแพงครับ <laughs> อยู่บ้านนอกครับอยู่บ้านนอกบ้านท้าจังหวะนะครับ
ที่ ที่ หน้าตลาดวัว หน้าตลาดนัดวัวควายบ้านกุดว่านะครับ ฟากตลาดสดออกมาจากน้อยครับอยู่ด้านขวามือถ้าเฮาออกมาจากบ้านกุดว่าหรือมาแต่อำเภอบัวขาว
ตลาดประสารัฐ
อ่า
เลยตลาดประสารัฐ
เลยตลาดประชารัฐมาประมาณห้าสิบเมตรนี่แหละครับ นะครับถ้ามาจากทางมุกดาหาร ตามถนนหมายเลขสิบสองเก้าก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ โอ้ได้ความรู้ ได้อร่อยได้ความรู้เลยมาที่ร้านกาแฟเพื่อนแพงนะครับ
ครับผม
นะครับนี่คือแนวคิดหรือเจ้าของร้านครับมื้อนี้
ครับผม
เอามื้อนี้ผม เอา เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่เย็น
เออ เย็น บ่หวาน
เอาหวานน้อยเนาะ
หวานน้อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะจัดแซ่บๆสู่กินครับนะ
ครับ
นี่ครับ
มื้อนี้นครตะลอนทัวร์มากก็ต้องชิมกาแฟครับมื้อนี้
ลองชิมเบิ่งครับ
ครับสั่งไปแล้วคือ นี่ครับ
เอสเปรสโซ่หวานน้อยเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อย
ร้านกาแฟเพื่อนแพงกาแฟสด เอส เอสเปรสโซ่ หวานหน่อยครับ
เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อย
Wi-Fi ฟรี
ฟรี Wi-Fi
ฟรี Wi-Fi นะครับนี่ครับ Wi-Fi ถ้าสนใจร้านหามีผู้สืบถามว่าอยู่ไสอยู่ไสกับเบอร์นี่บ่ครับนี่บ่
ครับเบอร์ผมเลยครับเบอร์ผมเลย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ เบอร์ผมโดยตรงเลยครับ
หนึ่งแปดสาม
แปดสี่เก้าสี่
แปดสี่เก้าสี่นี่ครับโทรสืบ อ่าโทรสอบถามได้นะครับโซ่ถออ่า
ครับเจ้าของร้านก็สุวัฒน์ปัตตลานายสุวัฒน์ปัตตลาครับ
อ่า โทรสอบ
โดยตรงเลยครับเบอร์นี้ติดต่อมาโดยตรงเลยครับ
ครับโทรสอบถามได้ครับอยาก สอบถามเรื่องอ่า วัฒนธรรม หรือ นี่ครับแนวเก่าๆนี่ครับอยู่นี่ก็ได้ครับคุยเรื่องวัฒนธรรมประเพณีของ
กะเลิกพ่อรู้จักผมกะพ่อ
อ่า
บอกฟังได้ครับ
ของกุดหว้า
อันเลิกที่ผม
ก็ได้ครับ
รู้จักครับ
หรืออยากสั่งกาแฟล่วงหน้าก็ได้ครับเบอร์นี่แหละครับศูนย์แปดหนึ่ง
พ่อพ่อ
หนึ่งแปดสาม แปดสี่เก้าสี่
เฟซ เฟซก็ได้ครับเฟซบุ๊กก็ได้
อ่าเฟซบุ๊กที่
เฟซบุ๊กอะสุวัฒน์ปัตตลาเป็นเป็นซื้อภาษาอังกฤษนะครับ
โอ้สุวัฒน์ปัตตลา
สุวัฒน์ปัตตลา
กับเฟซบุ๊ก เพจ
เพจเพื่อนแพงกาแฟสดครับ
อ่าเพื่อนแพงกาแฟสด
มีเพจด้วยอยู่ครับ
เพจ
เพจเพื่อนแพงกาแฟสด
อ่าแพงเพื่อนแพงกาแฟสด นะครับนี่ร้านนะครับก็เฮ็ดตามมาตรการรักษาโควิดนะครับ
ครับ
มีเจลเจล ล้างมืออย่างดีครับผมนครตะลอนทัวร์มาถึงผมก็ล้างไว้แล้วครับ นะครับนี่คือมาในกันอันนี้เป็น อ่าเอ็ดกาแฟนะครับเมื่อกี้นี่ปั่นแม่นบ่เมื่อกี้
เอสกาแฟเย็นครับ
โอ้ อันนี้เป็นอุปเป็นเครื่องบ่
เป็นเครื่องครับเครื่องเอสกาแฟครับเครื่องเอสกาแฟสดอยู่นี่เป็นกาแฟสดครับอยู่นี่นะ
เครื่อง เครื่อง เป็นกาแฟสด
แม่นครับ
อ่าที่นี่คือกาแฟสดนะครับ
เป็นกาแฟสดครับไม่ใช่มีแม้นกาแฟโบราณครับเป็นกาแฟสดครับครับ
อ่า เออบ่แม่นกาแฟเป็นกาแฟสดเลยเฮ็ดสดๆครับนี่
เป็นกาแฟสด แม่นครับ
เอาเมล็ดกาแฟคั่ว
แม่นครับ
แล้วก็มาปั่นสดๆนะครับใส่น้ำร้อนสดๆนี่ครับกำลังปรุงให้ผม
แม่นครับ ครับ นี่เมล็ดกาแฟเฮาก็อยู่นี่อยู่แล้ว
โอ้นี่นี่นี่ครับนี่คือเมล็ดกาแฟ
ครับผม
นี่ครับเมล็ดกาแฟ
ครับผมเป็นกาแฟสด
สดๆปั่นนะครับ
อันเอสเย็นเนาะครับอันนี้เอสเป็นเย็นเธอเนาะเป็นเย็นครับ
เย็น กาแฟเย็น
เดี๋ยวซิมเย็นก่อนเนาะครับเป็นเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อย
เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยนะครับ เอสเปรสโซ่เย็น หวานหน่อยกำลังปรุงครับ เจ้าของร้านกาแฟเพื่อนแพง หน้าตลาด นัดวัวควายบ้านกุดหว้า เปิดตลอด
เปิดตลอดฮอด
จักโมงครับเปิด
สิบสิบแปดนาฬิกาครับฮอดสิบแปด
เปิดจักโมงตอนเช้า
เปิดหกโมงครึ่งครับเป็นมื้อมาเช้า
ตอนเช้าก็เปิดหกโมงครึ่งนะครับจนถึงสิบแปดนาฬิกาหกโมงแลง
ครับ ครับผม แม่นครับ
เปิดทุกวัน
เปิดซุมื้อครับ
บ่มีวันปิด
แม่นครับนอกจากว่าได้ธุระ
เสาร์อาทิตย์ โอ้นอกจากว่าได้ธุระ
นอกจากว่าได้ธุระเร่งด่วน ได้ธุระจำเป็น
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ปิด
ครับผม
วันพระก็ไม่ปิด
<laughs> ครับผมเปิดตลอด
เปิดตลอดนะครับ
นอกจากว่าได้ธุระ
นอกจากติดงานด่วน
เร่งด่วนอีหลี งาน
จังสิบ่อยู่ร้าน
ครับ
ส่วนมากแล้วสิอยู่ร้านตลอดนะครับเปิดตลอด
ส่วนมากแล้วอยู่ร้านตลอด ครับ
นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับกาแฟเพื่อนแพงครับ อ่าผมสั่งเอสเปรสโซ่ นะครับแล้ว สามสิบห้าบาท
ครับผม
นะครับไม่แพงนะครับเป็นราคา บ้านๆเนาะครับนี่ครับ สามสิบห้าบาทเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาท เพราะนั้นพี่น้องนะครับแวะมาเลยนะครับร้านเพื่อนแพง นะครับ เป็นกาแฟมีคุณภาพทำจากเมล็ดกาแฟสดแต่ราคาบ้านๆ
กาแฟสดครับ ครับ ครับผมราคาสบายกระเป๋า
นะครับ ครับนี่แก้วนี่
ราคามีแพง
ผมแค่สามสิบห้าบาทเอสเปรสโซ่นะครับ นี่คือเจ้าของร้านมีอะไรจะฝากบ่
กะ ฝากร้านเพื่อนแพงกาแฟสดเด้อครับอยู่อยู่อันบ้านกุดหว้าครับอยู่หน้าตลาดโง่
อืม
บ้านกุดหว้า
ครับ
คือทางไปมุกดาหาร
อืม
ทางไปมุกดาหารอยู่ขวามือ
ครับ
คือผ่านไปผ่านมาก็เราเห็นอยู่แล้วครับอยู่ขวามือเราได้ไปบอกอยู่ครับอยู่ขวามือ คือกะ ฝากได้ครับได้ ทั้งเพจเพจก็ได้ครับเพจเพจเพื่อนแพงกาแฟสดครับ ได้เพจอยู่ครับ
คัน คันพี่น้องสนใจพวกดนตรีจังซี่เด้
ก็ติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้
ติดต่อสอบถามได้ครับ
อันหมอลำตีตีทั้งหลังก็ได้บ่น่ะ
ผ่านผมก็ได้ แม่นครับหมอลำ
บ่าวนุ่ย
บานุย
ข้าชากร
คชากรพรนาคา
พรนาคา
ครับก็ฟะฟะนะครับฟะเดินฟะตัวไปแน่ครับ
โอ้ เออ
กันในการให้งานก็ติดต่อมาทางผมโดยตรงก็ได้ครับ
ติดต่อเบอร์นี่แหละติ
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งแปดสามแปดสี่เก้าสี่นะครับ
ครับผม
หมอลำกันสมเอ่อ
ครับ
ลำวงย้อนยุคเด้
ระบงก็ได้ครับระบงก็ได้
ลำวงย้อนยุค
ระบงก็
คำว่ามิวสิก
คำว่ามิวสิกครับติดต่อผมก็ได้ครับ
โอ้ติดต่อมาเลยครับเบอร์เดียวกันนี่แหละ
ครับผม
คำว่ามิวสิกศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสามแปดสี่เก้าสี่
ติดต่อติดต่อทางผมก็ได้ครับ ผ่านผมก็ได้กันสนใจก็
อันนี้คือมือเบส
มือเบสครับ
มือเบสครับของคำว่ามิวสิก
<laughs> ครับผม ผมผมดินเบสเป็นกีตาร์เบสครับเป็น
อ่าลินเบส เคยไปถ่ายงานพระธาตุยาคู่เห็นอยู่
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
อ่าเล่นเบสครับครับ นี่ครับเบสเบส นะครับของเจ้าของร้านนะครับที่ เอามาไว้ประจำครับว่างๆก็
<laughs> ซ้อม
ซ่อมครับซ่อมเบส โอ้ดีเลยครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์มานะครับแล้วอุดหนุนกาแฟนะครับ แก้วหนึ่งขอบคุณหลายๆครับที่
ครับผม
อำนวยความสะดวกในการถ่ายทำทุกอย่างมื้อนี้
ครับผม
นะครับ นครตะลอนทัวร์ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ